D-Max พี่เข้าใหม่ครับ เลขไมล์ 56,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับ 1.9 ตัว Z ปี 2022 นะครับ ภายในได้เบาะ Coolmax ภายในได้เบาะ Coolmax นะ เป็น 4 ประตูตัวสูงนะครับ รถบ้านออกห้างป้ายแดงมือเดียว เล่มมือเดียวเลยครับ ซื้อมาจดทะเบียนเป็นชื่อเลยนะ รถสวยคันนี้นะครับ เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้ 1.9 ตัว Z นะ ใครที่สนใจนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้สุด สุดจริง แนะนำรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้มีเจ้าตัว Isuzu Dmax นะครับ เป็น 1.9 ตัว Z นะครับ เป็นปี 2022 คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นรถบ้านออกห้างป้ายแดงมือเดียว นะครับ ซื้อเงินสดจากป้ายแดงมานะคันนี้นะครับ ก็เล่มมือเดียวชัดเจน เลขไมล์ 56,000 กิโลครับพี่ นะ ปี 22 จดทะเบียนปี 24 นะครับ คันนี้มันเป็นเขี้ยว 2 ชั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นปี 22 เนาะ เครื่องยนต์เป็น 1.9 อยู่ นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นโปรเจคเตอร์พร้อม daytime นะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมันจะอยู่ด้านล่าง นะครับ รถสวยเดิมโรงงานเลยนะ เลขไมล์แค่ 56,000 กิโล เกียร์ออโต้ตัว Z ออกห้างตอนนั้นมันรู้สึกจะ1,90,000นะ ถ้าผมจำไม่ผิด คันนี้รถผมบอกก่อนนะว่าล้างแต่ภายนอกอย่างเดียว นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานช่วงประมาณ3โมงแล้วผมขับกลับมาถึงคันนี้ผมไปซื้อมาเองเมื่อวานนี้ ตอนไปซื้อรถมันยังไม่ได้ล้าง แต่มันก็ดูไม่ค่อยเห็นนะไม่เห็นมันมีรอยตรงนี้นิดเดียวเนี่ย ชิ้นหน้าด้านล่างตรงนี้นิดเดียวเลย นะ แล้วก็ล้อแม็กเป็นลายใหม่ นะ เป็นลายใหม่นะ ตัวยางก็เปลี่ยนใหม่เป็นปี 2024 นะ ปลายปลายปีแล้ว นะครับ ยางเปลี่ยนแต่ B-Quik ยังมีใบอยู่เลยนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะ รถยังไม่ถึงระยะเช็คนะ ตอนนี้ไมล์ 56,000ระยะเช็คมันอยู่ 60,000 นะครับ ตอนนี้สี่ประตู Highlander สีขาวมุกนะครับ รถสวยๆ รถบ้านแท้ๆ ดิสหน้าดัมหลังโครงสร้างเดิมหมดทุกจุด นะ คันนี้ก็มีค้ำฝากระโปรงหน้ามาอย่างเดียวเนาะ ติดฟิล์มมีกันสาดมาแล้ว นะครับ ฟิล์มมันก็จะเป็นเหมือนเซรามิกอะข้างในมันจะสว่างสว่าง นะ ค่อนข้างสวย ค่อนข้างสวย นะครับ ไฟท้ายเดิมนะ เป็นไฟท้ายตัวสูงกันชนเดิม นะครับ มีกล้องถอย มือเปิดโครเมียม ทุกอย่างครบ ทุกอย่างครบหมด นะครับ สองฝั่งสีเดิมทั้งคัน พี่ดูเหลี่ยมสันตัวรถก็รู้เนี่ย ดูเหลี่ยมสันตัวรถก็เห็นแล้วนะครับ รถคันนี้อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ เสรีไทย 64 นะครับ SP Center Car ขงเบ้งนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ นะ นี่แล้วก็โครงสร้างเดิมครับ เดิมกริบเลย จริงๆ เป็นรถคนรู้จักผมนี่แหละ นะ เป็นรู้จักเป็น เพื่อนๆญาติๆกัน นะครับ เพราะฉะนั้นผมการันตีได้เลยที่ว่ารถ โอ้ ใช้น้อยแล้วก็จอดในร่มตลอด นะครับ จอดในร่มตลอดนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z เนาะ มันจะมีแอร์หลัง ภายในก็ยังไม่ได้เคลียร์อะไรนะ ก็ยังไม่ได้clean ด้วย นะ ตัวเบาะก็ใหม่ๆเดิมๆตึงๆนะครับ สวยๆ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ ผู้โดยสารตอน 2 ก็ไม่ร้อนอีกต่อไป นะครับ ข้างในสวยนะ ได้เป็นตัวเบาะ Coolmax นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอก็เป็นจอตัวใหม่ เป็นจอตัวใหม่ นะครับ แอร์เป็นอนาล็อกนะครับ มีตัว passenger airbag นะครับ แล้วก็ตัว USB AUX power outlet มีให้ครบเลย นะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 56,484 กิโล นะครับนะตัวเบาะเนี่ยเป็น Coolmax นะครับ ตัวเบาะเป็น Coolmax สวยๆนะตัวเบาะเป็น Coolmax สวยๆ ตึงๆ เบาะไม่มีฉีกขาดครับ การันตีได้เลยคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำ จมน้ำชนหนักแน่นอนพี่ผมแบบเอาหัวเป็นประกันเลย คือมุมประตูเหลี่ยมประตูยังแบบไม่เคยเปิดโดนอะไรอ่ะเพราะรถใหม่มากกุญแจครบ 2 ดอก นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดคู่มือต่างๆ มีมาให้พร้อมจากโรงงาน มีมาให้พร้อมจากโรงงานนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้คุ้มถ้าใครเอาไปใช้ นะครับ คันนี้ใส่ค้ำฝากระโปรงมานะครับ คันนี้ ใส่ค้ำฝากระโปรงมานะ ผมเป็นคนใส่ให้เขาเองแหละ นะครับ เพราะว่ารู้จักกันจริง ๆ ผมถึงกล้าบอกว่าคันนี้การันตีเลยว่าตัวรถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักรถสวยเดิมโรงงาน รถสวยเดิมโรงงานสภาพต้องแบบนี้เนียนๆ กิ๊บกิ๊บ นะนี่หัวน็อต ไม่มีแกะ นะครับ แขนซ้ายแขนขวาเดิมหมด นะครับ ไล่ดูได้เลยครับ ผมให้ดูได้ทุกจุด นะครับโครงสร้างสวยสวยปิ๊งเลย รถเดิมๆเครื่องยนต์เดิมเทอร์โบเดิมไม่ได้มีการ modify ใดๆทั้งสิ้น รถเป็นผู้หญิงใช้ เป็นผู้หญิงใช้ นะครับ นะอันนี้แผ่นเพจเดิมนะ หมุดมันจะเป็นสีดำแล้วก็หมุดมันจะสั้นเวลาเอามือล้วงไปข้างหลัง นะครับ เวลาเช็คเพจนะ ต้องล้วงเข้าไปแล้วก็ดูว่าหมุดมันสั้นไหม ถ้าหมุดยาวหมุดปลอมนะครับ ถ้าหมุดสั้นหมุดแท้ นะครับโครงสร้างสวยนะ ฝากไว้ด้วยพี่ใครที่สนใจนะ กับเจ้าตัวAll New Isuzu D-Max นะครับ ตัว 1.9 ตัว Z คันนี้นะ ที่เป็นเกียร์ออโต้ปี 2022 จดทะเบียนปี 24 นะ ผมบอกเลยว่าคันนี้สุด แจ๋ว รับประกันให้เลยโครงสร้าง ตลอดอายุการใช้งานรับประกันเครื่องยนต์เกียร์จากผมอีกนะ 2 ปีนะเอาหัวเป็นประกันเลยพี่คันนี้รถสวย